กูดิเอากูดิอ่ะกูดกกูลงให้เลยยอน
สวย ลง
เติมน้ำมันหน่อย เกียวเติมน้ำมันเกียวเติมน้ำมัน
อ๋อ
ออกขวาไปพี่ออกขวาไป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 
อันอันนี้
แม่งวนอยู่แต่ไฮเวย์เว้ยพระรามแปดอ่ะ
อืม น้ำมันจะไม่มีแล้วอ่ะกันเติมไปแล้ว
เดี๋ยวปลดล็อกแล้วนะ ปลดล็อกปลดล็อก พี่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  พี่โดนแล้ววะ
อุ้ยพี่ขอโทษนะรถมันน้ำมันหมด
ขอโทษครับ พี่กากีนางมีมีใครมีเติมน้ำมันให้ผมได้ไหมครับ
อ่ะครับ มันมันมันช่วยระหว่าง story ไม่ได้เด็กครับใช่ไหม
มันมันมันเอาออกแล้วครับสภา ข้อสิบหกข้อสิบเจ็ด
ใช่ ไม่ไม่เป็นไรก็ได้
พี่ด่าไอ้ตรงพระรามแปดอะแม่งแม่งวนอยู่แต่ไฮเวย์
พี่ฝั่งคนขับอยู่ฝั่งนู้นนะ
เติมไม่ได้อะเนี่ย
นั่นเดี๋ยวตามให้ไหม
เติมแล้วเติมแล้ว
โอเค
ขึ้นอีกรอบยังอยู่
ไหวเปล่า
เคสโคกพี่เคสโคกมันนี่อยู่
ฮะ
ไหวเปล่า
ไม่ไหวก็ต้องไหวนะพี่
ขอบคุณครับพี่มิน
ฮ่าฮ่า
หนึ่งหมื่นไอ้สัส
ไหวชิว
เดี๋ยวค่อยเอา
พรุ่งนี้สองหมื่นนะ
พี่มินช่วยกันช่วยช่วยกันโอเคเปล่า